หมู่หนึ่งเกษตร
เกษตรสุวรรณ
ครับ ร้อน ร้อนครับจ่าร้อน ทิ้งเลยครับทิ้งทั้งหมดครับ
คิดว่าซักแล้วใส่ใหม่
นะ ไม่ครับไม่กล้าเสี่ยง
อะไรที่พยาบาลก็ใส่อย่างนี้ก็ทิ้งมือก็ซักก็ใส่ใหม่
ทิ้งหมดครับทิ้งหมดครับไม่มีใครใส่ซ้ำครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา พุทธกุศลธรรมกุศลธรรมพยากตาธรรมกตเมธรรม กุศลายสมิงสมเยกามวจารังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมันสัสหคตังญาณสัมปยุต รูปารัมมนังวาสัทธารัมมนัง คันธารัมมนังวารสรัมมนังวาโพธัพพารัมมนัง ธัมมารัมมนังวายังยังปนาราปตัสมิงสังโยอุปนิสัยปัจ ปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจ วิปากปัจจโยอาหารปัจจยอินทรียปัจจโยชานปัจ มัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจ อัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจ อวิคตปัจจโย
โยมมาถวายได้เลยโยม เออ ถวายให้องค์เดียวก็ได้เออให้เดี๋ยวท่านแจกเองเออนั่นแหละ อ่าเสร็จแล้วโยมกลับไปนั่งที่กรวดน้ำเลยนะรับพรจากพระเลยนะ อ่า เอามาได้เลย ยะถา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปันนรโสยถา มณิโชติรโส ยถา วิวัชชันตุสัพ วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ขายุโกภวะอภิวาทนาสีสเนจังวุธาปจายโน ตารโอธรรมา ทันติอายุวันโนสุขัง พระอาทาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสขะ เปตานังทาขินังทัชชาปุกตมนุสรังนหิรุณนังวาโสโก ยาวัญญาปริเทวนานตังเปตา ทายะเอวังติฏฐันติยาตโยอายัญจะโค ทินนาสังฆามิสุปฏิทิตาทีครัตตังหิตายา นะโสอุปกัปปติโสยาติธัมโม นิทาสิโตเปตานปูชาจกตาอุราลา จะภิกขุนมนุปทินนังตุมหิปุญญังปัสุตังอนัปปการภวตุสัพพมังคลังรักขัน พระเทวตาสัพพพุทธานุภาเว โสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังหันตุสัพพเทวตา ธัมมานุภาเวนัสทธาภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก สัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต
ร้อยแล้วโยมนะ นะ เออ แล้วตั้ง เมื่อวานผมก็ผมไปเอาเมื่อวาน